พี่น้อง ข่อยสิพาไปเบิ่งบักพริกจ้ะพี่น้องจ๋าเลิกงานแล้ว พาไปเบิ่งบักพริก ไป ย่าง ต้นนี้บ่แม่นของข่อยจ้าต้นนี้ ต้นนี้เป็นบักพริกเกาหลีจ้ะพี่น้องจ๋า ของยายของอาจุมา พุ่นน่ะของข่อยที่ข่อยปลูกไว้ มึงมันงำมันแหมมันงำมันคือสิบ่ดกดอกข่อยว่าพี่น้องเอ้ย มันงำปลางำอันนี้เห็นบ่พุ่น ไปเบิ่งไกลๆมันมีหมากบ่ บ่ได้มาอัปเดตโดนแล้ว บักพริกอยู่นี่ บักทั่วก็ตายม่องแท่งแล้วพี่น้องนี่ มันบ่ดกจ้ะพี่น้องแต่มันก็เป็นหมากแต่มันบ่ดก สิได้อันเอาอีหยังมานั่นสีดบำรุง หมากบำรุงผลมันอยู่ดอกมือวันหยุดก่อน กำลังสิสุกแน่ อันนี้ก็เป็น กูดเป็นง่องหมดแล้วจ้ะพี่น้องจ้าพุ่น เทิงมดเจาะ เทิงอีหยังโอ้สิได้ขา เพียอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย มึงมันกูดมันง้อหมดเหรอ เพียกินมัน เทิงมันอยู่ไก่ปลาเนาะมันอยู่ติดปลา ที่ว่าต้นงามๆมึงอันนี้จักแม่นอีหยังมึงแมงอีหยังบุนี่มึง เกาะเต็มอยู่คือแมงแข้งบ้านเฮานี่ มึงเนี่ยพี่น้อง เต็มอยู่มึงเนี่ยพุ่นน่ะ จะขอสิไล่มันไปจังใดแล้วเนาะนี่ เหมือนแมงแข้งเลยเนี่ยนี่ คือแมงแข้งบ้านเฮานี่เลย นี่ อืม นี่แหละมันมาอยู่ใต้ใบบักพริกข่อยเต็มอยู่ มึงเนี่ยพุ่นน่ะ เต็มอยู่ผัดของอาจุมาคือว่าไปอยู่ คือมาอยู่แต่ของสัน ค่ะ ก็เหมือนอัน นางกสิมาอาศัยไผ่เพิงซื่อๆนี่แหละเนาะพี่น้องบ่ได้สร้างความเสียหายอีหยังดอกจ้ะพี่น้องจ้า มาอาศัยซื่อๆล่ะ แต่ว่าอันสร้างความเสียหายนี่สิเป็นมด เบิ่งไม่ฮอดบักหอยพี่น้องเบิ่งบักหอย บักหอยตัวน้อยๆนี่แหมนี่แหม นี่นี่เห็นบ่นี่นี่ นี่บักหอยน้องเบิ่งดูพุ่น เต็มอยู่แมงอันนี้ คือแมงแข้งนี่นะ มึงเนี่ย เออ หมากนี่ก็สิเก็บไปใกล้สุกแล้วเก็บไปโลดเนี่ย มึงบ่สุกมันก็โลนถิ่มซื่อ เก็บ บักพริกเกาหลีอันเผ็ดเขาเจ้าก็เผ็ดคักคือกันเผ็ดคักคือกันเกาหลีก็ได้แต่มันแห่งหมากใหญ่ กับเผ็ดได้ใจคือกันแต่ว่ามันบ่หอม มันบ่หอมคือบักพริกไทยเฮาเวลาตำบักหุ่งบัก แก้วมันบ่แซ่บ แซ่บไผแซ่บมันคือว่าล่ะเนาะ บักพริกบ้านไผบ้านมันเนาะ บ้านเฮาเฮาก็กินของเฮา ล่ะเนาะพี่น้อง พ่อได้ไปหั่นใส่ลาบหมูพี่น้อง